หนึ่งในกระแสที่เป็นเมกะเทรนด์ไม่ใช่แค่ในบ้านเราแต่เป็นเมกะเทรนด์ทั่วโลกเลยก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่เกิดโควิด
ค่ะ
-19 ขึ้นมาเนี่ยทุกคนใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็กลายเป็นโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับใครที่จับกระแส Health and Wellness เนี่ยก็มีโอกาสที่ธุรกิจจะเติบโตได้มากทีเดียว วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับหลักสูตรหนึ่งที่จะพัฒนาผู้บริหารที่ทำธุรกิจด้าน Wellness ด้าน Healthcare ของบ้านเราเนี่ยนะครับเพื่อจะยกระดับทั้งเรื่องของการทำธุรกิจ และก็การยกระดับให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในด้านนี้ของโลกด้วย ติดตามพร้อมกันครับ
เชิญค่ะ
หลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ธุรกิจ Health and Wellness ถือเป็นธุรกิจที่เติบโตทั่วโลก ขณะที่ประเทศไทยมีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมการแพทย์แบบครบวงจร ภาครัฐบาลและเอกชน โดยมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัทไทยพัฒนาสุขภาพจำกัด กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข หัวเว่ยเทคโนโลยีไทยแลนด์ และ The Department of Community and Global Health มหาวิทยาลัยโตเกียว เดินหน้าหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executives หรือ WHB รุ่นที่ 3 หลักสูตรที่มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้บริหารด้านธุรกิจ Wellness and Healthcare ของไทย ให้พร้อมเป็นศูนย์กลางด้านการบริการสุขภาพ และการแพทย์ของโลก เพื่อรังสรรค์นวัตกรรมการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ในอนาคต
ในหลักสูตรทางด้าน WHB นะคะก็คือเรื่อง Wellness and Healthcare นะคะ for Business Opportunity นะคะคือเป็นการทำหลักสูตรไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการอย่างเดียวนะคะเป็นเรื่องวิชาการทางด้าน Healthcare ขณะเดียวกันก็มีเรื่อง Wellness ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกด้วยมารวมกันนะคะแล้วก็มองภาพต่อว่าจะทำไงให้มันเกิดการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยของประเทศไทย หรือการ drive ประเทศไทยไปต่อนะคะถือว่าหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ได้ครบนะคะ ตั้งแต่นำผู้มีองค์ความรู้ทางด้านตัวเองแต่ละเรื่องขึ้นมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ฟัง ขณะเดียวกันองค์ประกอบของผู้ที่เข้ามาเรียนแต่ละคนนะคะก็มีองค์ประกอบที่ผสมผสานกันได้ดีมากเลยนะคะตั้งแต่ฝ่ายวิชาการจากมหาลัยมหิดลนะคะหรือจากมหาลัยต่างๆขณะเดียวกันทางด้านผู้ที่เข้ามาเรียนจากฝ่ายราชการนะคะขณะเดียวกันก็คือมาจากฝ่ายเอกชนนะคะถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมากๆในการทำหลักสูตร WHB ค่ะ
ที่ผ่านมาในประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ละนะครับแต่ว่านี่เป็นมิติอีกอันนึงคือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งเป็นมิติที่กว้างกว่า เนื่องแต่ด้วยศักยภาพของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สำคัญสุดคือวัฒนธรรมไทยเนี่ยแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาไทยเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ได้มากๆ แล้วก็ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยเราก็คงจะต้องขึ้นไปเป็น hub ของ wellness ของโลกได้เช่นเดียวกับการเป็น medical tourism ของโลกเช่นเดียวกันครับ
หลักสูตร WHB ได้มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารและผู้ประกอบการ Wellness and Healthcare จากภาครัฐบาลและเอกชน มาร่วมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนมุมมองในการทำธุรกิจ ทั้งในด้านการที่จะก้าวเป็นศูนย์กลางการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ระดับโลก Wellness มิติใหม่ของความมั่งคั่ง สังคมสูงวัยโอกาสใหม่แห่งธุรกิจ นวัตกรรม Digital Health ธุรกิจด้านสุขภาพและการแพทย์ใน Metaverse และด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ในวิถีใหม่ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19
ที่จริงหลักสูตร WHB ผมว่ามีประโยชน์ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ในส่วนภาครัฐเองเนี่ยเราสามารถที่จะมาร่วมมือกับภาคเอกชนในการส่งเสริมให้ธุรกิจ Wellness กับ Healthcare เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมกับประเทศไทย ขณะเดียวกันนะมีอีกด้านหนึ่งก็คือว่าในด้านของสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งเมืองไทยจะเจอภาระเรื่องสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่รีบดูแล ตั้งแต่วันนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยคนไทยจะป่วย แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาล ทั้งในเรื่องของผู้สูงอายุและความเจ็บป่วยค่อนข้างมาก การป้องกันในเรื่องของ wellness นะครับซึ่งเป็นการดูแลรักษาป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยก่อนที่จะเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผมว่าภาครัฐเอกชนน่าจะมาร่วมมือกันในส่วนนี้
นอกจากนี้การเข้าร่วมหลักสูตร WHB ยังสร้างสัมพันธภาพ สร้างเครือข่ายสังคมธุรกิจ Wellness and Healthcare ระหว่างผู้เข้าอบรม ต่อยอดให้เกิดธุรกิจใหม่ในประเทศได้มากขึ้น
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะท่านที่สนใจนะคะถ้าท่านที่สนใจทางด้านตัว explore ธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือต้องการมองภาพว่า wellness and healthcare เป็นยังไงนะคะและต้องการมาเรื่ององค์ความรู้หรือมาแชร์ความรู้ที่ท่านมีอยู่นะคะแล้วก็มามองภาพว่าสิ่งที่เราเข้ามาเรียนแล้วเราสามารถ get along กันไปยังไงได้บ้างนะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะซึ่งตรงนี้ขอเชิญค่ะท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้หลักสูตรนี้ไม่ได้เหมือนหลักสูตรอื่นทั่วๆไปนะคะที่ว่ามาเรียนอย่างเดียวเรื่อง connection อย่างเดียวแต่มันคือการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ซึ่งมีการเกิดได้จริงๆค่ะ
ผู้ที่สนใจสมัครเข้าอบรมหลักสูตร WHB สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานหลักสูตร WHB โทร 024481975 และ 0659494741 หรือเข้าไปดูรายละเอียดของหลักสูตรได้ที่เว็บไซต์ whb.info.
ถือเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็น
ครับ
S-curve ของประเทศไทย แล้วก็เป็น Mega Trend ของโลกด้วยค่ะ
ไปเรียนกันนะครับ แล้วก็เตรียมธุรกิจให้พร้อมจะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศด้วย
ค่ะ